สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้แกรนมาซีตานะคะซีตาเนาะ ซีตานะคะวันนี้คลิปนี้นะแกรนก็อยากจะมาให้ความรู้นะคะ มาแก้ไขปัญหา ของทุกคนนะคะเออเนาะ โดยเฉพาะเอออาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคน วันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจในตัวเอง แกรนมีวิธีนะคะทุกคนที่จะมา แก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ทุกคนเพราะเมื่อก่อนนี้แกรนก็เช่นกันนะคะทุกคนค่ะ ขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจ ขาดความอาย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 เป็นคนขี้อายมากนะคะทุกคนเมื่อสมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นแต่ทุกวันนี้แกรนเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนยังไงเอ่ยคะทุกคนเนาะเออ เราขาดความมั่นใจเพราะว่าเรามีความกลัวนะคะเราไม่มีความรู้ในสิ่งที่เราทำนะเราไม่เคยเข้าสังคมเออนะคะเรา ขาดไปหมดนะคะ มันก็แค่ทำง่าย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 ๆนะคะทุกคนค่ะมองกราฟไปด้วยอ่านะคะ เปลี่ยนง่ายๆก็แค่นะคะทุกคนค่ะฝึกความมั่นใจให้ตัวเองเนาะโดยที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของเรานะคะสิ่งไหนที่เราไม่รู้นะคะเราก็ไปเรียนสิ่งนั้นเอออย่างสมมติว่าพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นเหมือนครูแอนครูแอนเป็นคนพูดไม่เก่งไม่เป็นนะคะก็ฝึกพูดบ่อยๆ <coughs> ฝึกยังไงคะทุกคนนี่แหละเนาะฝึกอ่าเขาเรียกว่าการพูดกับตัวเอง self talk นะคะหรือว่าการทำ affirmation นั่นเองนะคะไม่ชัด wissen Sie what wissen Sie was bedeuten von affirmation อ่านะคะแล้วก็สั่งจิตตัวเองบ่อยๆว่าโอ้ฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนกล้าฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนกล้านะคะฉันไม่กลัวอะไรนะ นะทุกคนเนาะเออแค่นี้นะคะเราก็ฝึกฝน เออให้เราเป็นคนเก่งแล้วก็ให้เรามีพัฒนาการที่ดีนะคะไม่เป็นคนขี้อายเนี่ยง่ายๆมากเลยนะคะสำหรับคนขาดเชื่อมั่นเนาะ ส่วนถ้าเราเขินเราอายในบุคลิกภาพหรือว่าอะไรใหม่ๆเราก็แค่เริ่มต้นทำไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยงั้นค่ะเดี๋ยวเราก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นี่ก็คือนะคะสำหรับคนที่ขาดความเชื่อมั่น ในตนเองนะคะแล้วโดยเฉพาะเนาะ การเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเราเนาะ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เราก็ฝึกการเรียนรู้แล้วก็บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเขียนมันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนนะเออแล้วก็นะคะฝึกพูดกับตัวเองนะคะว่าฉันเป็นอ่าเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งเป็นเทรดเดอร์ระดับโลกเป็นเทรดเดอร์นะคะ ที่แบบสุดยอดที่สุดนะคะทุกคนบอกกับตัวเองบ่อยๆบอกกับตัวเองบ่อยๆแล้วก็ศึกษาหาความรู้เนาะ เออแล้วถ้าวันนี้คุณเริ่มเทรดไปแล้วนะคะก็เริ่มออกหลอตน้อยๆนะคะเริ่มฝึกรอจังหวะที่ดีฝึกนะคะดูเทคนิคนะเรียนรู้เทคนิคที่ดีแล้วพยายามนะคะ เข้าที่มันใช่มันก็จะเพิ่มความมั่นใจกับเราในการที่เราจะแบบอยู่ในตลาด Forex นะคะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ bye bye อยากมีความรู้ดีๆนะคะอยากมีความสำเร็จก็ติดตามเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะทุกคนบ๊ายบาย